หมอหรือหมู
หมอโรคเฉพาะทางที่ร่ำรวยคนหนึ่ง เพิ่งซื้อรถสปอร์ตคันใหม่ ซึ่งมีกำลังแรงและแพงมาก แน่นอนว่า คนเราย่อมไม่จ่ายเงินมากมายขนาดนั้น ซื้อรถยนต์ซึ่งมีกำลังแรงสูง เพียงเพื่อจะขับช้าๆอยู่ในเมืองหรอก ดังนั้น ในวันที่อากาศดีวันหนึ่ง คุณหมอจึงขับรถออกจากเมืองมุ่งไปยังชนบทที่มีท้องนาอันแสนสงบ เมื่อเขาขับไปถึงย่านที่ไม่มีกล้องตรวจจับความเร็วแล้ว เขาก็เหยียบคันเร่งจนมิด เพื่อให้รู้สึกถึงกำลังของรถ เสียงเครื่องยนต์คำรามลั่น และรถสปอร์ตคันงามก็วิ่งฉิวไปตามถนนในชนบทนั้น คุณหมอยิ้มอย่างเบิกบานใจ ด้วยความพอใจในความเร็วสูงนั้น ผู้ที่ไม่ค่อยจะเป็นสุขนัก คือชาวนาผู้กรำแดดกรำฝน ผู้ที่ยืนชะโงกอยู่เหนือประตูไร่ หมู เขาตะโกนลั่นสุดเสียง เพื่อให้ดังกว่าเสียงกระหึ่มของรถสปอร์ต คุณหมอนั้น แม้จะรู้ตัวว่ากำลังขับรถอย่างคึกคะนอง โดยไม่รู้สึกรู้สมกับความสงบสุขของสภาพแวดล้อม แต่เขาก็คิดว่า ใครจะยังไงก็ช่างหัวมัน ฉันมีสิทธิ์จะหาความสุขใส่ตัวนี่ ดังนั้น เขาจึงหันมาและแผดเสียงใส่ชาวนาว่า นายด่าใครว่าหมู เพียงแค่ 2-3 วินาทีที่เขาละสายตาไปจากถนน รถสปอร์ตของเขาก็ชนหมูตัวหนึ่งเปรี้ยงกลางถนนนั้น รถสปอร์ตใหม่เอี่ยมพังยับ และเพราะหมูนี่แหละ เขาต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายอาทิตย์ และเสียเงินมากมาย รวมทั้ง รถยนต์ของเขาด้วย